ในหลายภาคส่วนในพื้นที่ของจังหวัดลำปางค่ะได้ร่วมพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนื่องในโอกาสปีใหม่เมืองสงกรานต์ค่ะ ที่บริเวณศาลาหลวงโรงแรมเวียงเวียงเวียงละคอค่ะตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองพร้อมด้วยนายอนวัฒน์สัตบุตรปลัดจังหวัดลำปางและนางอุบลรัตน์พ่วงพินโยหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำปางได้ร่วมกันนำคณะผู้บริหารหัวหน้าหน่วยงานส่วนราชการพร้อมตัวแทนข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงภาคประชาชนในจังหวัดลำปางร่วมกันสืบหีดตามห้อยตามประเพณีตามธรรมเนียมปฏิบัตินำพวงมาลัยดอกมะลิน้ำขมิ้นส้มป่อยน้ำอบน้ำหอมพร้อมกับสิ่งของข้าวตอกดอกไม้เข้าทำพิธีรดน้ำดำหัวและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนางทิติพรจินดาหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางภริยาและนายสันติรังสิรุจิรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่เทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือเป็นประเพณีปฏิบัติค่ะตามฮีตฮอตามฮีตฮอยป๋าเวณีปีใหม่เมืองของชาวไทยล้านนานั่นเองค่ะ
โดยพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดดังกล่าวถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ส่วนราชการทุกสังกัดรวมถึงภาคเอกชนภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดลำปางจะได้ร่วมกันปฏิบัติเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการแสดงถึงความเคารพแก่ผู้เป็นพ่อเมืองซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ที่เคารพนับถือเป็นผู้ที่มีพระคุณสร้างคุณประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองนครลำปางพร้อมทั้งเพื่อที่จะได้ร่วมกันขอพรรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นแรงเสริมสร้างพลังใจในการทำงานแก่บุคลากรเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วนให้ได้มีจิตมุ่งมั่นมีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความสำเร็จเป็นคุณประโยชน์กับบ้านเมืองต่อไปครับ